สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตชีวิตประจำวันแล้วก็อัปเดตสวนนะคะ ที่ออสเตรเลียหน่อยนะคะ ต้นพริกเราค่ะ หลังจากเรามาอยู่ได้สองเดือนนะคะทุกคนค่ะทุกอย่างมันก็จะดูดีขึ้นต้นกะเพราเราใหญ่แล้วค่ะทุกคนค่ะแต่เราดูในคลิปมานะคะเขาบอกว่าถ้าเราจะเด็ดกินให้ให้ตัดแต่งกิ่งเยอะๆเลยเนาะมันจะได้แบบออกใบใหญ่เนาะเนาะทุกคนเนาะ โอเค ต้นโหระพาเราก็เริ่มสวยแล้วค่ะ อันนี้ต้นเอ่อ โหระพาเมืองนอกที่เขาใส่พาสต้านะคะทุกคนต้นพริกเรา ต้น fig เราสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ออกลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้มีสองลูกด้วยค่ะ เลิศค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นสลัดเราหลังจากโดนหนอนกินนะคะ แล้วก็เอ่อในคลิปเราดู YouTube มานะคะเขาบอกว่าให้เทน้ำข้าวน้ำอะไรที่เราเอ่อเศษอาหารนะคะ ลงไป อืมมันได้ผลนะคะ มันทำให้เอ่อสลัดเราโตดีมากเลย เราคลุมไว้นะคะกันนกค่ะ นกที่นี่มันโหดมาก เธอ มะเขือเราก็ติดดอกแล้ว ต้นนี้ค่ะพริกหยวกพริกหวาน เกิดมาอีกรอบหนึ่งให้ฉันได้กินลูกอืมดีใจค่ะ ก็ต้นเลมอนที่เราเอามาจากดินนะคะ แล้วเราก็มา ให้มันเกิดใหม่นะทุกคนเออเราติดติดติดต้นแล้วค่ะติดแล้วค่ะส่วนเรานะคะ อืม มีความสุขค่ะ ตื่นมาเห็นสวนสวยๆค่ะเธอค่ะ นี่ทุกคนที่ออสเตรเลียนะคะ ทุกบ้านนะคะ จะต้องมีที่ตากผ้านี้นะคะ ทุกคนค่ะ มันเลิศค่ะ ถ้าใครมาออสซี่แล้วยังไม่เจอที่ตากผ้านี้ แสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงประเทศออสเตรเลียนะคะ มันเลิศค่ะ